กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องค่ะมื้อนี้เฮาสิมาตามตัวเลขของป้าพูนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังไดไปติดตามรับชมในคลิปนำกันเลยนะคะท่านผู้ชม
อ่า
นี่ อยู่ใส่กระซ้างเพิ่นเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ใครลูกหลานบอก
หลาน
โอ้หลาน
หลาน
เลย
หลานมันเฮ็ดสูตรของมัน
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้จักงวดกว่าป้า
โอ้เฮ็ดแตำเกิดพุ่น
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่
มีแต่มือเกิด
แม่น
แต่ว่าเข้ามาแล้วนี่5 งวด5 งวดซ้อนเลยงวด
แต่มันเข้ามาตลอดแต่ว่างวดนี่
เข้ามาตลอด
มันเข้ามาแล้วหางวดนี่ยังบ่ทันบา
โอ้เข้ามาอยู่เรื่อย
ปกติมันสิเข้า3-4งวดมันสิบาไปสองงวดจัง
โอ้ คล้ายๆว่าเพิ่นเฮ็ดทุกงวดนั่นล่ะแต่ว่า
ใช่
แม่
คันสมมุติว่าเข้ามา3 งวดจังซี่หรือว่า4 งวดเพิ่นก็สิหลุดไปงวดหนึ่ง2
หยุด
งวดจังซี่แม่นบ่มันถึงมาเข้าอีก
แต่
แต่ว่างวดนี้ได้โดนแม่นบ่
งวดนี้หางวด
5 งวดแล้ว
หกงวดนี่
มาคราวนี้ติดกัน5 งวด
อ๋อคันแม่นเข้าอีกงวดนี้เป็นงวดที่6
ใช่
แม่
งวดก่อนเพิ่นให้วิ่งหยังก็ป้า
วิ่งสี่
วิ่ง4ตัวเดียว
<laughs> แต่ฉันมา
คือบ่ซื้อ
เอาน้ำพอเทื่องตัวให้น้องซื้อมันมาของอันร้านนั่น
เออ
เข้าหลายงวดแล้วมันถึงย่านมันบามันก็เข้าเสยเห็นบ่
อ๋อให้วิ่ง4เพิ่นให้วิ่ง
แม่น
งวดหนึ่งงวดหนึ่งเพิ่นให้วิ่งทีละจักตัว
ตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวเฮ็ดได้ตัวเดียวเป๊ะๆเลยบ่ป้า
แม่นตัว
โอ
หาใส่เอา
เดียว
้
บ่ได้หลายตัวได้ตัวเดียว
ครับท่านผู้ชม
เขาก็มีสูตรคำนวณเขาก็แพงของเขาอยู่ดอกฉันก็บ่สนใจดอก
ครับ
เอาศูนย์ใส่ที่
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสูตร หวยคำนวณของหลานของป้าพูนเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าจะให้แต่เลขวิ่งตัวเดียวเพิ่นบ่ได้จับคู่จับหยังให้ครับเนาะ ซึ่งป้าพูนเองเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าคันเฮ็ดไป
เอ็ดมันก็ต้องใส่
เกิดคนเห็นนี่ปั๊บเขาเจ้าหูจักทันทีเลยป้าพูนว่า ฉะนั้นแล้วป้าพูนก็เลยบ่เฮ็ดให้ครับผมบ่เฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าบอกว่าปีนึงนี่ จะหลุดอยู่ประมาณคัน3 งวด4 งวดจังหลุดเทื่อนึงเนาะ
มันก็สิบาไปเทื่อนึงบางเทื่อก็สองเทื่อ
ก็แสดงว่าปีนึงนี่สิหลุดอยู่บ่เกิน3 4 4 ครั้งเนาะปีนึงนี่ หลุดบ่เกิน5 ครั้งนะท่านผู้ชมเลขวิ่ง แต่ว่าป้าพูนบอกว่า วิกนี่มาแล้ว5 งวดซ้อนแม่นบ่ป้า
หางวด
จึงงวดก่อนเพิ่นให้เลขให้ 4
เขามาแต่รุ่นไหนรุ่นนั้นเขามันออก07
โอ้แต่พุ่น
70 70นั่นเขา มันถามหมู่มันมาหมู่เขาได้ศูนย์ของมันได้เจ็ดมันถือห้ลาย
โอ เลยจับใส่กันเลย
แม่น
โอ
เขาสิหาหมู่มาถ้าเขาก็จับ
้
ตะกี้เขาก็เล่นแบบนั้นล่ะถือดูอยู่ได้ บาดเดียว
แม่นอยู่งวดนี้มีลุงกอดจับมาล่ะครับท่านผู้ชมลุงกอด
เขาก็ใส่กันติ
กับปูอำเภอเดช
งวดนั้นน้อง
ลุงกอด
งวดว่าหันน้องวิ่ง1,000คนใดถามหอมก็เทื่องมาในเด้อของเฮามันเข้าหลายแล้วบ่เพิ่นก็บ่ซื้อนะ
โอ
นั่นไอ้คุ้มนั่นเขาซื้อน่ะคุ้มหมู่11ทั้งนั้น
้ เพิ่นซื้อตามจริง
เขาได้หนึ่งไง
มันเป็นจังซี่ตัวป้าตามจริงบางคนเขาก็ถามหาเลขวิ่งจริงอยู่ เพราะเป็นหยังเขาจะไปรูดเลยเขาจะรูดทั้ง 19ตัวเลยเขาจะซื้อจังซั่นแต่ว่าตัวไหนคือเขามักเขาก็เน้นตัวนั้นหลายกว่า
แม่นเขารู้ ส่วน
จังซี่นะครับ
แม่
เอา
แล้วก็เรียนจังซั่นล่ะแต่กี้
เสียงรถก็ดังบืดไปบืดมาเนาะในอยู่ข้างทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ้านบ่พูดก็อยู่ข้างทาง บางเที่ยก็รถมาขายนุ่มมั่งก็รถวัยรุ่นแน่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคือสิได้ยินชัดเจนอยู่ดอกบ่เที่ยงเว้าดังอยู่
ก็จังว่างวดนี้ว่าถามบ่เที่ยงว่าสิได้มาบางหันเขาได้มาอัน หกนั่นงวดนี้เขาได้หยัง
โอ้อันนั้นบ่
แม่
อันนั้นเพิ่นบ่บอกเลขวิ่งในปากงวดนี้
แน่
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ได้บอกเลยเพราะว่าผมบ่ได้ไปเองก็มีแต่
อ้าว บอก
แอดมิน
ก็ได้แต่ห้องพอกอดที่ขนาด
แม่นครับมีแต่ของลุงกอดลุงกอดนี่ก็จะบ่แม่นธรรมดาเด้ครับ
โอ้
เบิดปีพยากรณ์
เข้ามาแล้ว 3-4 งวดได้ลุงกอดนี่ขนาดงวดนั้นที่บ่เด่น2ร่อง1เนาะป้าเนาะงวดนั้นเนาะก็ออก18กับ
จะโคบก็เล่ามานะ
งวดนี้มันได้ศูนย์ตัว
27
ก่อนนั้นแห้งถือ
เดียว
0ตัวเดียวงวดนี่เพิ่นบอกว่า0ตัวเดียว
งวดก่อนหมู่เจ้าสิมาหูจักกับข่อยนั่น
เขาก็ซื้อ50
เลขเล่า
อ๋อของป้าได้มาหา
แม่ ซื้อ50 53ที่มัก
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม ป้าพูนบอกว่าของสูตรร้านป้าพูนนี่
ซื้อ 350
มาหาครับวิ่ง5มาล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าคำนวณ
เพิ่นบอกว่าเป็นเลข ให้วิ่งบนหรือวิ่งล่าง
มัน
เพิ่นจะบ่เน้นแม่นบ่
เขาทั้งบน เขาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ สามารถเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างครับแต่ว่าเพิ่นให้มาแค่ตัวเดียวครับท่านผู้ชม
เขาทั้งบนทั้งล่าง เต้นล่างเต้นบน บ่คงทีนะเป็นทั้งล่างทั้งบน
ครับ
มันห้องผู้ลังคนเพิ่นสิเน้นล่างมัน
แม่นครับเพิ่นจะเน้นให้เลย
อันนี้บ่ได้
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้หลายตัวเนาะ
เขาทั้งล่าง เขาทั้งล่างทั้งบนตัวเดียว
แต่เพิ่นให้มาแค่ตัวเดียวเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าลงทุนได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าคือเฮาได้ของพ่อก๊อตมา เฮาก็ซื้อ50คนล่าง05 50 แม่
5005 เนาะป้าเนาะเพราะว่าของ
เอาเลข ถ้าเอาเลขกำลังวันมาใส่ก็เอา3 ใส่
ของลูกก่อนมันมีหยังเฮ้อแหน่เฮ้อ
โอ้กำลังวันนี่เลข3บ่
แม่กำลังวันใส่
โอ้เอาสันติถามส่วนตัวบ่พูดนี่จะมักเป็น5005กับ5335จังซี่บ่
แม่
ครับผมอันนี้เป็นส่วนตัวของบ่พูดนะครับที่จับคู่ให้นี่ เพราะว่าหลานชายของบ่พูดนี่เพิ่นจะบ่เคยจับคู่เพิ่นจะให้แต่เลขวิ่งมาอย่างเดียวครับ
บ่เคยจับคู่ให้ตัว
แต่ว่าพอเที่ยงก็เชื่อครับว่าหลายๆท่านยังอยาก ได้เลขวิ่งเนาะ
ผู้น้องเขาเล่นเลขแต่เลขวิ่งเขาก็รวย
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมอย่างประพูนว่าล่ะครับอย่างประพูนบอกเนาะครับเนาะคือหลานชายประพูนนี่วิ่งเพิ่นบอกว่าหามาล้านเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่นบ่ให้เน้นว่าบนหรือล่างแต่ว่าลุงกอดงวดนี้ก็ให้มาตัวเดียวคือกันครับเป็น0นี่ครับสามารถจับคู่กันได้ครับผมเนาะ
จับคู่เลย30โอ้อ่อน35 05
0550แต่ว่าประพูนว่าเลขกำลังวันก็คือเลข3ฉะนั้นแล้วก็ถ้าจะจับอีกคู่หนึงก็เป็น5335 5005แค่นี้เองครับท่านผู้ชม บ่หลายครับบ่หลายแต่ว่าท่านใด
โอ้ยบางม่วงตากแดด
อยากเอาความมั่นใจก็ให้รูดครับผมให้รูดเนาะ
คนน้องแพ้บ่อยากบางม่วงบ่แม่ต้อย
ให้รูดหาไปเลยครับผม
อืม
มอง
มาล่ะ
แต่ว่า
มาเอาอันนี้ให้ไปให้
หานี่ตรงกับของปู่อำเภอเดชได้ป่ะ
ตรงกัน
แมนแต่ว่าปู่อำเภอเดชมันจะเน้นให้เลย
หาถุง
ห้าล่างเพิ่นว่า
หาถุง
วังหันเพิ่นได้หยังเกาะของปู่
ก็ <laughs> ว่าเขาเพิ่นก็ได้หาแต่ว่าเพิ่น
บ่
ไปเขาเจ็ดบน เพิ่นเขา
เพิ่นได้หาบ่งวดวังหัน
ได้หาครับแต่เขาเพิ่นบ่เขาแต่เพิ่นไปได้เจ็ดบนบัดนี้
บ่
เพิ่นคันเพิ่นบ่แบ่งว่าเป็นบนเป็นล่างของเพิ่นเขาทั้งคู่เลยเพราะว่ามัน5 7 9แม่นบ่ล่ะ
แม่
มันก็เขาทั้งคู่
เพิ่นเขาทั้งบน
ครับแต่ว่าเพิ่นหันแบ่ง
ถือว่าเขาทั้งสองตัวได้เนี่ย
ครับเพิ่นแบ่งซื่อ
อ้ายสังเกตเบิ่งว่าหมู่ที่น้ำลงตลอด น้ำตลอดกาลนะ เป็นจังไดครับ
เอาหยังมาพี่เอามาพี่หยังมาพี่มาใกล้ๆพี่
ย้ำ
หยังมา
ยังเราคือน้ำนะบ่นอนกันน้ำ
เอาเก้าอี้มากับบ่
นี่ได้เก้าอี้
นั่งนี่
เมื่อนั้นไปตัดกกไผ่กันน้ำได
นี่ครับท่านผู้ชมลุงต้อมเพิ่นยังอยาก
น้ำคือเราน้ำตลอดนะ
บ่เข้มบ่น้องอัน
เว้าเกี่ยวกับปู่เจกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับเนาะ
พอดี เฮ็ดแต่อย่างละสอด
เฮาก็ต้องฟังอีก
บ่พริกครึ่ง เนี่ย
เพิ่นนำลุงต้อมตลอดแม่นบ่
เพราะว่าผมไปเปลี่ยนกล้วยกับน้ำคนลูกคนพ้องนะเพราะว่าเนี่ยน้ำไม้ไปตัดไผ่แบกมาแล้วก็น้ำคือน้ำตลอดเวลานะ
โอ้
กินกับน้ำนอน ว่าได้นอนกับน้ำ โอ้ย
น้ำดีเนาะ
เขียนเลขวิ่งป่ะ
มาเฮือนน้ำเลยไหนมาเฮือน คืออยากให้ได้คือจังไดผมก็บ่ฮู้เนาะ
เอาไว้ว่างหันบ่เป็นหยังดอกว่างหันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลุงต้อมเว้าดังอยู่
นั่งนี่ก็ได้ ว่าดังอยู่
เพิ่นจะนำลุงต้อมตลอดเลยแม่นบ่
น้ำแบกไม้ไผ่มาน่ะมาไหวเฮ็ดหัวน่ะก็น้ำมาเถียงกันน้ำคือน้ำตลอดนะ
คันแต่ว่าให้พอเที่ยงเว้าแน่
ว่าแห่งศูนย์เท่า คือน้ำแต่ว่าน้ำให้แต่ว่านะ
แห่งศูนย์ก็ยังนำให้อยู่
น้ำก้อยเครียดปานใดเราก็แห่งน้ำก้อยเครียดเราก็หัวขวดนะก็ฮู้อยู่ว่าเครียดแล้วว่าจังน้ำ
มันสิมีศูนย์อีหลีบ่ลุงต้อมหรือสิมีศูนย์มานำบ่
ก้อยเครียดก้อยเครียดก็ว่าอย่าน้ำ
ศูนย์บ่มาหลายแต่
แต่บ่แม่นว่า7007ที่เราตีที่แปลกันเนี่ยบ่แม่นเพิ่นสิให้ล่างบ่ เพิ่นให้มาสองช้อยว่า
เนาะ
ล่างกับส่วนล่างเพิ่นว่าบนกับส่วนบน
92
เราว่า
92 70
ล่างกับบนบ่คือกันบ่เอ้าล่างสองโตมันคือกันจังไดบนสามโตเพิ่นว่าเมื่อคืนได บ่คือได
คนก็สามโต้ตัว
เพิ่น เอ
ต่างกับสองโต้
อล่างสองโตเพิ่นว่าบนกับสาม พอดึกมาก็เว้าอีกแล้วนั่งเว้ากันเพิ่นว่าโอ้ได้นะ
หรืออาจของลุงต้อมอาจจะมีสี่นำบ่จักเพราะว่าโอ้มีศูนย์เพราะว่าลุงต้อมศูนย์เด้ศูนย์บ่ได้เพิ่นก็ยังนำอยู่
ศูนย์ว่าย่ำเวลาใดข่อยก็ศูนย์เพิ่น คิดเบิ่งข่อยเอาหลอดไปถวายเพิ่นซื่อๆเอาดูดเอาเด้อน้ำคลองย้อนไปเด้อไปว่าเฮ็ดซุเนี่ย
ไปเฮ็ด เฮ็ดบาปแล้วหลายที่โตแล้วแน่
ไปมากกันเลือดต้นก็เอามาผ่าอ่อนได้ไป
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะล่องแปลให้เนาะส่วนตัวพอเที่ยงเองครับ ถ้าว่าลุงต้อมว่าศูนย์ผู้เจก็ยังนำตลอดน่าจะเป็น704บอกเพราะว่าเพิ่นบอกว่าโต๊ะกลางบ่บังแม่นบ่ลุงต้อม แต่ว่าโต๊ะหน้ากับโต๊ะหลัง
บางหน้าบางหลังกลางบ่บาง
บ่บังหน้าบังหลัง
บางหน้าบางหลังเพิ่น
ตัวกลางบ่ได้บัง
มันก็เป็นจังซี่
เพราะเงิน 300,000มันก็อยู่จังซี่เนาะมันก็คล้ายว่ามีเลขศูนย์เนาะอย่างลุงต้อมเองก็ศูนย์ให้ปู่เจกตลอดเลย
เพิ่นว่าเงิน300,000ก็ต้องแบ่งเด้อพาครึ่งเพิ่นว่า แล้วก็เงิน300เนาะเมื่อวานเงิน300 300เจ้าก็ต้องแบ่งให้พ่อเทืองนำไปมันจังถือ บ่แบ่งบ่ได้บ่300หนึ่งบ่ ก็เมื่อคืนเพิ่นก็เอากบมาอีก2โตโตใส่ถังสีถังสีบ่ต้องแบ่งเด้อเพิ่นว่า เอาไปไว้เที่ยงคืน กบเงินกบทองเจ้าก็ให้กบทองพอเทืองเจ้าเอากบเงิน บัดนี้กบข่อยไปมามันดำ อัน
750
เอ้ากบข่อยคือดำพอเทืองคือเป็นสีทองอ่ะก็ผิวเจ้าของจังสั่นแล้วสิเอาหยังอีกเพิ่นว่า ผิวเจ้าของก็ดำอยู่แล้วยังสิเอากบทองให้หยังเพิ่นว่า เออให้ข่อยกบดำลำเอียงว่าบ่ลำเอียงเราคนละโตเพิ่นว่า
เอาเดี๋ยวผมสิสรุปให้เพิ่นให้
ข่อยก็โอ้ย
FC ฟังเด้อครับท่านผู้ชมบัดนี้เด้อ อย่างลุงต้อมฝันนี่หรือบ่แน่ครับอาจจะเป็น704จังซี่ก็ได้ครับเนาะหรือว่า734 733จะมีอยู่3ชุดนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ก็ลองแปลเบิ่งครับเนาะอย่างที่ลุงต้อมฝันนั่นแหละครับผมแต่ว่าส่วนตัวพ่อเทืองนี่จะแปลให้เป็น704หรือว่า734 733ตามที่ลุงต้อมเพิ่นฝันมาเนาะว่าปู่เจกเอาเงินให้300,000ไก่แบ่งกัน
ยังให้ข่อยแบ่ง
แล้วก็ให้300ไงแบ่งกันนะครับท่านผู้ชม
มัน
แต่ว่าการลุงต้อมเองก็00ให้ปู่เจกตั้งแต่พ่อเทืองมา
นี่
ติดตามลุงต้อมตั้งแต่ใหม่ๆผลครับแต่ต้นวีคที่ลุงต้อมแต่ที่พ่อเทือง มาสัมภาษณ์ลุงต้อมลุงต้อมว่าศูนย์เพิ่นบ่ได้บอกมากงวดนั้นบ่ได้บอกแต่ว่าเพิ่นมาดึงหัวโปรตีนลุงต้อม ก็คล้ายๆว่าบางคนหลายๆท่านเพิ่นก็แปลว่าเป็น7007เนาะว่าปู่เจก็เป็น70ก็คือ0ถึงว่างวดนี้อาจจะเกี่ยวพันกันจังซี่บอกครับท่านผู้ชม อาจจะเป็น704 733หรือว่า
FC เพิ่นตีเอา
เพิ่นว่าแฮงเจ็บขาอยู่เพิ่นละทิพย์เพิ่นว่าคือตีหัวเพิ่นละตีเพิ่นว่าฟังตูหน้าเพิ่นตีหัวเนาะ
743นี่บอกครับ
จังใดเพิ่นว่า ซุมนี้ต้องเอานั่งนานตัวฝึกเพิ่นว่าเลยทิ่มเลยเพิ่นว่า
<laughs> แต่ว่าส่วนของป้าพูนเด้อครับแต่มันนี้พอเที่ยงสิสรุปให้ฟัง ป้าพูนบอกว่าเขามาแล้ว หางวดซ้อนครับผมแต่ว่าเพิ่นจะให้มาแค่เลขวิ่งคือหลานป้าพูน
มาตอนยิง
งวดก่อนวิ่งให้วิ่ง4 ก็มา 14 ครับ
ตัด บ่วิ่งตลอดเลยเนาะ
แต่งวดนี้ให้มาให้วิ่งหา ป้าพูนบอกว่าให้จับเอากับเลขวิ่งของผู้อื่นที่เพิ่นให้มาเป็นตัวนะครับท่านผู้ชม พอดีก็มีของลุงก๊อตที่วิ่งมา0เนาะลุงก๊อตก็ให้0ตัวเดียวครับงวดนี้ ป้าพูนก็เลยจับให้เป็น5005แล้วเพิ่นว่าเลขกำลังวัน ก็คือเลข3ที่มาแห้งฉะนั้นแล้วก็เป็น5005แล้วก็เป็น5335เอาพอเที่ยงก็จับคู่ให้ได้ซ้ำนี่แหละครับกับป้าพูนเนาะ ก็ท่านได้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป บ่มีหยังหลายล่ะครับนอกก็ขอขอบคุณขอบคุณคือเก่าล่ะครับผมขอบคุณทุกๆท่าน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกะคุณป้าพูนนะคะ เพิ่นก็ให้มาหา0055335นะคะ วิ่งหานะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีสุขุสุขคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังนำในเด้อค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ